เจริญธรรมค่ะท่านผู้ชม ขอต้อนรับทุกท่านสู่รายการอังกฤษแบบอโศก ดิฉันพราวพุทธขาวดารา
ผมข้าพุทธขาวดาราครับ คุณพระพุทธครับ สังเกตไหมระยะหลังพระครูแสดงธรรมทีไรเนี่ย ท่านจะเน้นกับเราว่าสังคมประเสริฐสุดต้องบวร คือประกอบไปด้วยบ้านวัดโรงเรียนประกอบกันเป็นสามเส้า
เอ๊ะ สามเศร้านี่แปลว่าอะไรคะ ดิฉันไม่ค่อยคุ้นกับคำนี้เลย
อ๋อ เส้านี่แปลว่ามุมหรือด้าน เวลาที่พระครูพูดถึงสังคมบวรนะครับ
อืม
อันนี้พระครูกำลังเน้นว่าสังคมที่สมบูรณ์ที่สุดนะครับ ต้องมีทั้งบ้านวัดแล้วก็โรงเรียนนะครับ เหมือนมุมแต่ละมุมของสามเหลี่ยมอยู่ร่วมกันนะครับ จะขาดมุมใดมุมหนึ่งไม่ได้ครับ
อืม แสดงว่าพ่อครูต้องการที่จะสร้างสังคมที่พึ่งพาซึ่งกันและกันนะคะ
อืม
ไม่ใช่ต่างคนต่างอยู่ แบบบ้านใครบ้านมัน วัดก็อยู่ส่วนวัด การศึกษาก็แยกออกไปต่างหากอืม
ครับ จริงๆเรื่องนี้เราก็ทำกันมานานแล้วนะครับ ในเรื่องของการศึกษาเนี่ยนะครับ
อืม อืม
อย่างที่ผ่านมาเมื่อเร็วๆนี้นะครับ ก็มีคณะครูจากประเทศภูฏาน ก็มาศึกษาดูงานที่ชุมชน เอ่อ โรงเรียนสัมมาสิกขาสันติอโศกของเรานี่แหละครับ เขาอยากมาเรียนรู้วิธีจัดการศึกษาแบบบ้านวัดโรงเรียน เพื่อเอาไปประยุกต์ใช้ในประเทศของเขา วันนี้ก็เลยอยากรบกวนคุณพระพุทธลองช่วยแนะนำคำศัพท์ที่จะนำไปใช้อธิบายเกี่ยวกับเรื่องของบ้านวัดโรงเรียนสักหน่อยครับ
อืมการอธิบายเรื่องบ้านวัดโรงเรียนเป็นภาษาอังกฤษไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ วันนี้คงต้องสอนศัพท์มากเป็นพิเศษ แต่ก่อนอื่นต้องถามคุณค่าพูดว่า เวลาคุณพูดถึงการศึกษาแบบบ้านวัดโรงเรียน คุณตั้งใจจะสื่อว่าอะไร
ครับ เราก็อยากจะสื่อว่าเราไม่ได้เน้นการเรียนในห้องเรียน
อือฮึ
นะครับ แต่เราจะเน้นเรื่องของการเรียนจากชีวิตจริง โดยอาศัยบ้านวัดแล้วก็โรงเรียนเป็นองค์ประกอบหลัก
อืม ค่ะ เท่าที่ฟังมาเนี่ยมันมี สองสาม ประเด็นที่ปนๆกันอยู่นะคะ
อืม
ถ้าคุณค่าพูดแยกออกมาทีละประเด็น มันจะทำให้การอธิบายเป็นภาษาอังกฤษชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ
อืมครับ ประเด็นแรกที่อยากจะสื่อก็คือว่าเราไม่ได้เน้นการเรียนในห้องเรียนนะครับ
ค่ะ
แต่เราจะเน้นการเรียนนอกห้องเรียน
ค่ะ อย่างนี้คุณค่าพุทธก็ต้องพูดว่า we emphasize learning outside the classroom. We emphasize learning outside the classroom แปลว่าเราเน้นการเรียนรู้นอกห้องเรียนนะคะ emphasize แปลว่าเน้นหรือให้ความสำคัญ ภาษาอังกฤษเป็นภาษาที่ที่ค่อนข้างกระชับนะคะพูดแค่ว่าเราเน้นการศึกษานอกห้องเรียนแค่นี้ก็ชัดเจนแล้วนะคะ
อืมประเด็นที่สองที่อยากจะสื่อก็คือว่าบ้านวัดโรงเรียนของเราเนี่ยอยู่รวมเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะครับเราไม่ได้แยกการศึกษาออกจากวัดหรือชุมชนครับ
ค่ะ อย่างนี้คุณข้าพุทธก็ต้องพูดว่า The community, the temple, and the school are integrated into one. The community, the temple, and the school are integrated into one. Integrated มีความหมายได้หลายอย่างนะคะ แต่ในที่นี้จะแปลว่าการรวมเข้าเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ชนิดที่ไม่สามารถแยกออกจากกันได้เลย
อืมประเด็นสำคัญที่อยากจะสื่อนะครับก็คือว่าการที่บ้านวัดโรงเรียนของเรารวมกันเป็นสังคมบวรเนี่ยนะครับมันทำให้เกิดสภาพแวดล้อมด้านการเรียนรู้ที่สมบูรณ์นะครับไม่ทราบตรงนี้เราจะต้องพูดว่ายังไง
อือฮึ ค่ะ อย่างนี้คุณข้าพุทธก็ต้องพูดว่า This provides a complete learning environment. This provides a complete learning environment. แต่เวลาที่อธิบายจริงๆ ดิฉันอยากจะแนะนำให้เอาทั้งสองประโยคนี้มารวมกันเป็นประโยคเดียวแบบนี้นะคะ As the community, the temple, and the school are integrated into one, this provides a complete learning environment. อีกรอบนะคะ As the community, the temple, and the school are integrated into one, this provides a complete learning environment. แปลว่า การที่บ้านวัดโรงเรียนอยู่รวมกันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันทำให้เกิดสภาพแวดล้อมด้านการเรียนรู้ที่สมบูรณ์ Complete แปลว่าสมบูรณ์ ส่วน learning environment แปลว่าสภาพแวดล้อมด้านการเรียนรู้
เป็นไงบ้างครับท่านผู้ชมว่าวันนี้ได้เรียนรู้คำศัพท์เพิ่มเติมอีกหลายคำคิดว่าคงไม่ยากจนเกินไปนะครับ
อย่าลืมไปทบทวนศัพท์ที่เราเรียนกันในวันนี้นะคะ คำใหม่ๆที่เราพูดถึงวันนี้ก็มี emphasize integrated complete แล้วก็ learning environment
พบกันใหม่โอกาสหน้าครับเจริญธรรมครับ
เจริญธรรมค่ะ